สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากโชโอมเอกภพนะครับ
เต๋าทีวีพูครับ ช่วงแรกช่วงนี้นะสปอนเซอร์น่ารักของเรายังเหมือนเดิมเลยนะคะคุณผู้ชมผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนาโนนะฮะ อาร์เมอร์เอกนั่นเองคุณผู้ชมนะจำชื่อนี้ไว้เลยนะอาร์เมอร์เอกนะคุณซื้อไว้ไม่ผิดหวังนะฮะพ่น1เดือนฉีด1เดือนเนี่ย
ครับ
พ่นไว้ฉีด1ครั้งอยู่ใน1เดือน 1ครั้งนะคะพ่นฉีด1ครั้งแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ใน
ใช่ครับ อยู่ได้30วัน
ก็1เดือนไง
ใช่ครับ
1 เดือนนะคุณผู้ชมนะฮะคุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะฮะพอครบเดือนคุณมาฉีดใหม่นะฮะในบ้านในรถนะฮะสถานที่ต่างๆที่มีคนป่วยคนชราหรือในที่สาธารณะเช่นนะฮะห้องน้ำสาธารณะลิฟต์สาธารณะหรือว่า
ครับ
เราไปขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยเราก็ต้องฉีดนะเราไม่รู้ว่าก่อนหน้าเรานี้ใครเป็นโควิดขึ้นมาหรือเปล่าเราไม่ทราบเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้เขาการันตีว่า1เดือนเขาขายได้ 1,000 ขวดเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นสินค้าขายดีมีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้สำหรับทางด้านของ Armor 8 คุณผู้ชมครับซื้อทางด้านของขนาด 60 ml 1 ขวดเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 499 บาทนะฮะ
ฮะ
ส่วนนะครับขนาด 250 ml เนี่ย1ขวดอยู่ที่ราคา 1,650 บาทแต่ถ้าใครไม่ได้อยากซื้อ 1 ขวดก็ไม่เป็นไรนะครับ
ฮะ
เราจัดให้พร้อมกับโปรโมชั่นที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้กับโปรเทใจคืนสุขกับรายการเม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมครับซื้อ Armor 8 ขนาด 60 ml 3 ขวดราคาพิเศษเหลือเพียง 1,200 บาทนะครับและเราแถมแท่ง refill ไป 3 แท่งด้วยกันนะฮะส่วนอีกชุดหนึ่งคุณผู้ชมครับซื้อ Armor 8 ขนาด 250 ml 3 ขวดราคาเดิมอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงนะครับ 3,999 บาทนะฮะแถมแท่ง refill ไป 3 แท่งและเราจะแถม Armor 8 ขนาด 60 ml ฟรีๆไปอีก 2 ขวดเลยทีเดียวนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ Armor 8 ครับ 020263856 ย้ำอีกรอบครับ 020263856 นะจ๊ะ
ข่าวแรกข่าวของใคร
ข่าวของแม่แหละ
อะไรอีกอะ
ก็ที่แม่โพสต์ไงก็แล้วมันเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวโตเลยทีเดียว
ว่า จริงเหรอ
กับประเด็นที่เต๋าทีวีพูลโพสต์นะฮะ
ค่ะ
งานนี้เลยเนี่ยก็ทำให้หลายคนจับตามองว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เมื่อพิธีกรนะฮะอาวุโส
โอ้โดนตบปากครับมึงวัวปากกาทิ่มปากไม่ผิดเลยนะ เอาปากกาทิ่มปากเลยนะเดี๋ยวนะ
เอาแม่เอา
พิธีกรสาวสวยสุดเซ็กซี่
พิธีกรสาวสวยสุดเซ็กซี่นะฮะดีกรีสาวแซ่บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีการโพสต์บอกว่าคู่รักจอมปลอมจัดฉากรักกันมันผิด ก็คืออะไรแม่วิสัยดาราที่มักจะแอบกินกันเลิกทำเถอะรำคาญทำไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เลิก ใครอะ
ดาราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาเป็นแฟนกันเนี่ย ประชาวบ้านจะไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ
ค่ะ
ไม่มีวันรู้ด้วยซ้ำไปค่ะ
ว่าไป
เพราะว่าเขาจะแอบได้กันแอบกินกันแอบไปดูหนังกันแอบมีเพศสัมพันธ์กัน
เงียบๆครับ อืม
แอบไปท้องแอบไปมีลูก
อืม
นี่คือวิสัยของดารา นี่คือวิสัยของดารา
ครับ
99.99% เราจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นแฟนกับใคร
อืม
แค่สงสัย
สงสัยว่า
แค่ได้กลิ่น
อ่า
นะฮะจนกว่าเขาทั้งคู่จะยอมเปิดตัวกันเป็นทางการหลายคนบอกว่าไปด่าน้องณเดชน์กับน้องยาย่าหรือเปล่าไม่ใช่น้องณเดชน์กับน้องยาย่านะคะ
ครับ
คู่นี้เขาเป็นแฟนกันค่ะของจริง
ครับ
ตัดออกไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาเข้ามาใน IG ดิฉันแล้วก็มาด่าดิฉันนะคะดิฉันรำคาญดิฉันบล็อกดิฉันไม่ตอบโต้แต่ดิฉันบล็อกแต่ถ้าเกิดใครด่าเสียหายดิฉันเตรียมฟ้องนะคะ
ครับ
ดิฉันไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้าดอกไม้ดิฉันรับขอโทษเป็นซองเงินเท่านั้นค่ะ
เออ ครับ
ไม่ใช่ณเดชน์ยาย่าตัดออกไปก่อนนะคะคู่หนึ่ง
อืม
ส่วนคู่อื่นก็ไปคิดกันเอาเองคือดาราคู่นี้ เป็นดาราที่ปลอมมาก
อืม
ปลอม คือสร้างกระแสเพื่อจะเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ไม่เข้าใจ
ครับ
ตัวผู้ชายเนี่ยเวลามีข่าวเสียหายหายเนี่ยมักจะหายหน้าหลบหน้าหลบตาไม่กล้าตอบ
อืม อืม
บางทีหายเป็นปีเลยนะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่ในช่องบอกไม่ให้ตอบ
ครับ อืม
ทั้งๆที่ข่าวตัวเองเนี่ยเน่ามาก ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยก็น่าเห็นใจเพราะท่าทางจะหิวแสง
อืมอืม
หิวแสง
ครับ
นะคะหิวแสงมากพยายามทำทุกวิถีทาง แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแกมันปลอม
อืม
PR ไม่บอกเหรอหรือใครไม่มีใครเตือนเลยเหรอว่ามันดูปลอม
ครับ
มันดูเป็นละคร
อืม
ทั้งคู่คู่นี้ไม่ได้รักกันจริงหรอกนะคะเผลอๆผู้ชายก็มีเมียอยู่แล้ว
อืม
เผลอๆนั่นแหละนะคะแต่ว่าด้วยความหิวแสงของผู้หญิงไง
อืม
เลยก็ต้องทำให้ไง
ครับ
ก็ไปเดากันเอาเองแล้วกันว่าเป็นใครนะคะแต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยพี่เห็นแล้วพี่จะเบื่อกับดาราลักษณะอย่างนี้
อืม อืม
มันผิดวิสัยของดาราโดยเฉพาะคนดัง
อืม
คนดังมักจะไม่เปิดตัว
ครับ
คนดังมักจะไม่บอกว่าใครเป็นแฟน
อืม
ให้คนสงสัย
อืม
คนดังมักจะเก็บเงียบนะฮะแอบท้องแอบกินกันนี่คือนิสัยของคนดังค่ะ
ครับ เออ ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเปิดตัวจนแบบอุ๊ยมันอะไรเพื่ออะไร
เปิดตัวฟู่ฟ้าเลย
มันไม่ใช
มันดูผิดปกติใช่ไหม
่ มันดูผิดปกติตั้งแต่แรกแล้ว
มันดูเหมือนว่ามีการวาง
แต่เวลาข่าวที่เป็นข่าวจริงๆอะหลบหนีทั้งหลบหนีไม่ยอมให้สัมภาษณ์
เออแต่อะไรที่มันเหมือนว่าสร้างขึ้นมา
ปลอมขึ้นมาเนี่ยค่ายนี้เป็นค่ายที่ปลอมที่สุดเจ้าของค่ายก็ปลอม
เออ ครับ อืม
ปลอมไปหมดเลยอะนะคะก็ไปเดาเองแล้วกันว่าใครนะคะดิฉันกล้าพูดค่ะว่าปลอมเพราะดิฉันดูจะแตกฉานแล้วว่าอีคู่นี้ปลอมค่ะ
อืม ครับ ก็เลยแต่ว่าใครที่จะไปคอมเมนต์
คอมเมนต์แล้วไปคอมเมนต์ด่าพี่เต่าแคปนะคะแล้วพี่บอกเลยว่าไม่รับช่อดอกไม้นะคะรับแต่เงินค่ะ
ชื่อ ครับ
เพราะเดี๋ยวจะให้ทนายฟ้องให้หมดค่ะ
ครับฉะนั้นใจเย็นๆนะฮะเราก็เสพวงการบันเทิงก็
อย่างอาร์ตพศุตม์เขารับเป็นชุด PPE ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างทรายเจริญปุระเขาก็รับแต่ซองนะคะรับแต่เงินนะคะเต๋าก็เหมือนทรายค่ะรับซองเหมือนกันค่ะ
ครับ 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 เออ
ช่วงนี้ขัดสนค่ะเอาหาเงินค่ะ
เออ เอาแบบนี้เลยดีกว่า
หาเงินค่ะผมถึงบอกเลยค่ะ
คิดดีๆนะครับจะคอมเมนต์อะไรก็อยู่ใน เขาเรียกว่าครรลองครองธรรมที่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่า IG มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่นะคะ
ครับ
หนูเข้ามาด่าปั๊บเนี่ยพี่บอกเลยพี่แคปไปหมดนะคะ แล้วพี่ให้ทีมทนายดูหมดเลยนะคะอันไหนที่เป็นหมิ่นประมาทปั๊บพี่ฟ้องค่ะ
ครับผมเอาละฮะเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนสังเกตเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะฮะกับ เรื่องราวของนี่เลยนะครับหนุ่มกรรชัยตั้งข้อสังเกตกับฟลุกนะฮะที่มีเป็นไฮโซชื่อดังกับคุณบีน้ำทิพย์เนี่ยบอกว่า
ค่ะ
อดทนยังไง3ปีแต่ว่าลูกเนี่ยเพิ่งคลอดมานะฮะงานนี้เองเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยเองก็เผยในรายการข่าวใส่ไข่นะครับว่าจากที่กรณีที่คุณบอยช่องวันได้มีการพูดคุยกับคุณฟลุกทางฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าอดทนมานานกว่า3ปีนะฮะเพื่อลูกนะฮะบอกแบบนี้เลยนะว่าเพื่อลูกแต่ว่าผมฟังเนี่ยผมก็งงว่าอดทนมา3ปีแต่ทำไมมีลูกได้ล่ะอันนี้พี่หนุ่มตั้งข้อสงสัยนะฮะคราวนี้เองเนี่ยพี่หนุ่มก็พูดอย่างนี้คือว่าลูกเขาคนเล็กเนี่ยกับอดีตภรรยาก็คือคลอดเดือนมกราคมแต่ว่าบอกเลิกกับภรรยาตอนเดือนกุมภาพันธ์ก็แค่เดือนเดียวคำว่า4เดือนเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
คราวนี้นะครับเพราะว่าลูกเขาเนี่ยคลอดเดือนมกราคมใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคุณฟลุกเนี่ยบอกว่าเริ่มดูใจกันตอนเดือนเมษายน อันนี้ก็4เดือนแต่ถ้าพูดถึงไทม์ไลน์ตามที่คุณฟลุกเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเลิกกันตอนเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นเนี่ยลูกคนที่2นะฮะลูกคนที่2เพิ่งคลอดไปเดือนเดียวเนี่ยแต่ว่าคุณฟลุกเองกลับบอกว่าอดทนมา3ปีแต่นะฮะหลายคนตั้งข้อสงสัยรวมถึงพี่หนุ่มก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะฮะตั้งข้อสังเกตว่าลูกคนที่2เนี่ยนะมีลูกคนที่2ได้ยังไงอันนี้คุณฟลุกต้องออกมาชี้แจงเพื่อความเป็นธรรมให้กับแม่และก็ลูกนะฮะ อะไรคุณแม่
เปล่าไม่มีอะไรค่ะ
คราวนี้นะครับนอกจากนี้นะคุณบอยช่องวันเองเนี่ย ที่ผมได้ยินมานะเขาบอกว่าในข้อตกลงสัญญาการเลิกกันมีข้อหนึ่งที่ระบุว่า
เขาเลิกกันแล้วใช่ไหมลูก
ใช่เขาบอกเขามีสัญญาเนี่ยมีตกลงสัญญาเลิกกันด้วย
เลิกกันแล้วแล้วไงต่อ
มีข้อหนึ่งที่ระบุว่าให้ฝ่ายหญิงออกจากบ้านภายใน1เดือนซึ่งในมุมกลับกันก็ต้องซื้อบ้านใหม่ให้ลูกและก็อดีตภรรยาอีกหลังหรือเปล่าค่าเลี้ยงดูอีกค่าส่งเสียอีกก็ต้องรวมตัวเขาเรียกว่ารวมตัวเงินทั้งหมดไปเนี่ยให้ไปแสดงความรับผิดชอบแบบสปิริตนะฮะแต่ก็ต้องเป็นเรื่องของครอบครัวที่ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันที่รู้ก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยยังไม่เซ็นสัญญานะฮะและเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีขึ้นโรงขึ้นศาลอย่างแน่นอนนะครับ
อืม ไม่เซ็นสัญญา
อันนี้เหมือนว่า
ก็สุดท้ายก็ถ้าเกิดเราลังเขาไว้อันนี้พี่เต๋าพูดแบบเป็นกลางแล้วกันนะคะ ฟังแล้วมันปวดหัวฟังแล้วมันเหนื่อยตั้งแต่อักษรย่อแล้ว
ครับ
อักษรย่อก็ไม่ใช่มีใครเอาไปบอกนักข่าวหรอกค่ะมันก็ต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งเอาไปเล่าให้นักข่าวฟัง
อืม
แล้วก็เขียนแบบลวกๆเพราะกลัวถูกฟ้อง
อืม
ที่พี่เต๋าบอกว่าตอนแรกบอกว่านี่ละครหรือเปล่าเพราะหนูต้องเข้าใจนะคะว่าการเขียนลักษณะอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้บอกอะไรเลยเนี่ยเป็นการเขียนแบบกลัวถูกฟ้อง
อืม อืม
เป็นการเขียนให้กว้างที่สุดเพราะกลัวถูกฟ้องแล้วก็นัดแนะกับนักข่าวที่เขียนบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวว่าเป็นคู่นี้คู่นี้
อืม
มันเป็นการจัดฉากที่จะทำลายเขาอยู่แล้ว
อืม
เราเข้าใจนะคะว่าบางทีเราก็ต้องปล่อยวาง
อืม
สามีเรา เราไม่เกี่ยวกับคู่นี้นะคะสามีเราถ้าเขาไม่คิดจะอยู่กับเราเราต้องทำใจเป็นกลางนะคะ
อืม
ถ้าเขาไม่คิดจะอยู่กับเราแล้วเขาไปมีรักใหม่แล้วเนี่ย ยื้อยังไง
อืม
รั้งยังไงต่อให้มีลูกเป็นคลอกยังไงเนี่ยเขาก็ไม่เอาค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วเรายิ่งทำอย่างเงี้ยเอาเรื่องราวภายในครอบครัวของเราไปเล่าให้นักข่าวฟังและให้นักข่าวเขียนด่าอีกคนนึงเนี่ยโอกาสที่จะกลับมารักกันใหม่เนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าเป็นศูนย์
อืม อืม
ถ้าเขาไม่รักเราแล้วเขาไม่ได้เอ็นดูเราแล้วเขาไม่ได้สงสารลูกเราแล้ว
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำได้นั่นก็คือทำใจ
อืม
สองเนี่ยเราก็ต้องออกมานะคะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็ให้ทนายความคุยดีกว่า
move on ครับ
การที่เราเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไปเล่าให้นักข่าวฟัง มันก็แล้วก็นักข่าวก็เขียนกว้างๆเพราะกลัวถูกฟ้อง
อือฮึ
กลัวถูกฟ้องไม่พอ พอคนอื่นเดาผิดเดาถูกมันก็ไปเดาคนนั้นคนนู้นคนนี้สุดท้ายตัวเองก็ต้องมาเปิดตัวเองว่าเป็นตัวเองเพราะว่า
อืม
นักข่าวมันก็ไม่รู้จะไปเขาไม่รู้จะไปเดากับใครอ่ะ
อืม
แล้วเรื่องราวที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเพียงแค่ฝ่ายเดียว
ครับ
ฝ่ายเดียว
อืม
ไม่ได้ถามผู้ชาย
อืม
เวลาเรื่องราวภายในครอบครัวเนี่ยมันต้องฟังความสองข้าง
อืม
ทั้งฟังทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
เราเข้าใจผู้หญิงค่ะว่าตั้งท้องมีลูก
ครับ
แต่เราก็ต้องยืนอยู่ในความเป็นจริงว่า
อืม
ครั้นผู้ชายมันจะไม่เอาเนี่ย ต่อให้มีลูก10คนมันก็ไม่เอาค่ะ
ครับ นะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับไฮโซฟลุคเองก็มีความเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคุณแม่นะโดยการโพสต์ใน IG พร้อมกับภาพคู่ลูกสาวนะครับวัย 11 ขวบในงานวันเกิดของลูกเช่นเดียวกันกับไฮโซน้ำผึ้งนะฮะที่โพสต์ภาพถ่ายคู่กับลูกสาวจากงานเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็ยังไงก็ยังแบบว่าแท็กหากันอยู่นะฮะบอกว่าทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกที่ดีไงไปร่วมงานวันเกิดคุณลูกไงแต่คนก็จับตามองว่า
ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่เขาทำเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
แต่ว่าคนก็ยังมีสังเกตไปเห็นนะว่าภาพนี้ที่ลงไปเนี่ยคุณบีน้ำทิพย์ก็มากดถูกใจรูปเหมือนกันนะฮะ
ก็ไม่เห็นแปลก
อืม
คนเราเนี่ยนะคะเรา อย่ายึดติดในความเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราลองยึดติดในความเป็นมนุษย์
อืม
วันหนึ่งที่หมดรักแต่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งยังรักอยู่อีกฝ่ายหนึ่งยังหมดรักไปแล้วแต่เขายังรับผิดชอบดูแลลูกอยู่
ครับ อืม
มันพูดยากสำหรับการทำใจ มันพูดยากที่จะก้าวออกมา
อืม
มันพูดยากที่จะอยู่ต่อไปโดยไม่มีเขาเราเข้าใจความรู้สึกนั้น แต่ น้องต้องเข้าใจว่าในเมื่อเขาหมดรักเราไปแล้วอ่ะจะให้เราทำยังไงอ่ะ
ครับ อืม
เอาเรื่องราวต่างๆไปเล่าให้นักข่าวฟังและให้นักข่าวเขียนโจมตี มันมีโอกาสถูกฟ้องสูงนะพี่บอกให้
อืม
มีโอกาสถูกฟ้องสูงและคนที่เข้าไปคอมเมนต์น่ะต้องระวังนะคะกรณีอย่างเงี้ย
อืม
ถูกฟ้องกันมานักต่อนักแล้ว
อืม
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ครับ
นะคะ พี่ไม่อยากเข้าข้างใครพี่ว่าดูกันยาวๆดีกว่า
อืม
นะฮะของแย่งเข้ามามันก็ไม่ได้จะจีรังยั่งยืน
อืม
นะคะของที่ยื้อกันไปทุกสักวันนึงมันก็ต้องขาดสะบั้น
อืม
มันไม่มีอะไรเป็นของของเราทั้งสิ้นเวลาตายไปแล้วก็ไปแต่ตัว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำตัวเองให้มีความสุขที่สุด
ครับ
นะคะ
ครับโอ้ตอบดีจังเลย
แก ยื้อไปเขาก็ไม่กลับมา
เออ
ได้ไปก็ว่าใช่จะอยู่นาน
ครับ
สัจธรรมมันก็เห็นอยู่ทั่วโลก
ปลงเหอะเนาะนะแล้วก็อยู่กับความเป็นจริง
เราต้องอยู่กับความเป็นจริง
ครับอืม
ไม่ใช่แบบว่าพอผัวทิ้งไปไอ้ผัวเลวไอ้ผัวเหี้ยผัวระยำเราต้องหันกลับมาดูตัวเราด้วยว่าสาเหตุที่ผัวทิ้งเราไปเพราะอะไร
อืม
ปากเหม็น
อืม
ไม่เคยล้าง
อืม
อะไรพูดมันต้องดูหมดอะผู้ชายบางคนเนี่ยมันออกไปจากชีวิตเราถือว่าโชคดี
อืม อืม
ของตัวเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาคิดได้
อืม
เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับลูกแล้วเขามีความสุข
ครับ
เขาต้องการแค่นั้น
อ่าฮะ
ทำไมแอปทักษะออนไม่เห็นต้องออกมากรี๊ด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 เลยอะ
ครับ
ทำไมดาราหลายคนพอเลิกกับสามีแล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมอีกอะ
อืมก็เป็นแม่ที่สตรองเลี้ยงดูลูกได้
ถูกต้องค่ะเราต้องฝึกให้เราแข็งแกร่งนะคะเราอย่าฝึกให้แบบว่าอ่อนแอเอาความลับในบ้านไปเล่าให้คนนอกฟังอย่างเงี้ยต่อไปก็
ครับ
สามีก็ไม่กลับมาหรอกค่ะ
อืม
นะคะ
นะฮะอะไรที่เป็นของเราก็คือเป็นของเรานะแล้วก็ปล่อยวางไปนะฮะแต่ที่แน่ๆ
ปล่อยวาง
ตอนนี้
อะไร
<laughs> มีอะไรที่เป็นของเราแล้วนะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ที่ประเทศไทยได้เป็นของตัวเองแล้วนะ
โควิดใช่ไหม
<laughs> ก็คือโควิดสายพันธุ์ไทยนะฮะเขาบอกว่า
เอ้า ก็มึงเอามาติดกูนะสายพันธุ์อังกฤษนะกูก็เอาสายพันธุ์กูไปติดมึงบ้างสิ
อังกฤษมาไทยปุ๊บสักแป๊บหนึ่งต่อพาสปอร์ตต่อวีซ่าไทยไปนู่นเลยฮะ
อังกฤษ
อังกฤษไปโผล่เลยเพราะว่าตอนนี้อังกฤษผวาพบโควิดสายพันธุ์ประเทศไทยครับโผล่ในประเทศนะฮะก็ถือว่าตอนนี้เองหน่วยงานบริการสาธารณสุขของอังกฤษเองเนี่ยก็มีการยืนยันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาบอกว่าตรวจพบโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่ตรวจพบครั้งแรกในประเทศไทยเล็ดลอดข้ามชายแดนเข้ามายังประเทศอังกฤษแล้วนะฮะโดยพบว่าล็อตเนี่ย มีการเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยจากประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ประเทศสีเหลืองนะฮะเช่นเดียวกับไทยเองก็ในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันก็ต้องดูรัดกุมเลย เป็นยังไงคุณแม่ไทยเราไปเยือนที่อังกฤษซะแล้วนะฮะ
ค่ะ เผยแพร่วัฒนธรรม
เผยแพร่วัฒนธรรมเหรอ
เผยแพร่วัฒนธรรม ก็เอามาติดกูบ้างกูก็ไปติดมึงบ้างแลกกันบ้างมึงเอ้ยกูก็เหนื่อย
เพราะว่าเราก็
ทุกวันนี้กูก็จะไม่มียาฉีดกันแล้ว
เพราะว่ารอบสองมาเราโดน
แต่เพื่อนพี่เต๋าเขาไปฉีดกันเยอะเลยนะ
รอบสองเราโดนอังกฤษใช่ไหมแม่
ใช่เอ้ยโดนอินเดียเบงกอล
รอบสอง สองหนึ่งอ่ะอู่ฮั่นสองคือไอ้นี่ไงแม่ท้องหล่อคืออังกฤษที่ไปติดจากชายแดนที่แม่เล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอ
แล้วก็สามมาไอ้นี่ไง
อินเดีย
ล็อตจากอินเดียเบงกอลเลยเนี่ยไง
อ๋อเหรอครับโอ้ยจะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเห็นเพื่อนไปฉีดกันเยอะแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีวัคซีนดีๆเข้ามาให้เราฉีดได้อีกนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวไปขออ่านคอมเมนต์ที่คุณอนันต์เนี่ยหรือว่าคุณหมออนันต์มีการโพสต์นะบอกว่าตกลงเป็นสายพันธุ์ไทยหรือว่าสายพันธุ์อียิปต์ถ้ามาจากคนไทยที่เดินทางมาจากอียิปต์ตรวจพบที่ไทยเรียกว่าสายพันธุ์ไทยผมว่าไม่แฟร์
เออ เออ
มันต้องเป็นสายพันธุ์อียิปต์ถูกป่ะแม่
ถูกต้องค่ะ
คนอียิปต์มาที่ไทย
ก็มันเป็นสายพันธุ์อียิปต์
แต่ว่าแค่มาตรวจเจอที่ไทยแค่นั้นจะบอกว่าเป็นสายพันธุ์ไทยไม่ได้
เออ ไม่ได้ค่ะเพราะ
แบบนี้มันไม่แฟร์
สายพันธุ์ไทยเป็นสายพันธุ์ขนสั้น
<laughs>
หางยาว
<laughs> เออ
แล้วก็ตัวปัดเปียว
เออ
สายพันธุ์ไทย
สายพันธุ์ไทย
นั่นแมว
เออนั่นแมวนะฮะไม่ใช่โควิดนะฮะ
นะคะ นะคะ
ครับ
อ่ะมันจะสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะคะก็ตอนนี้วัคซีนก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะแต่เขาบอกว่าหลังๆเนี่ยเห็นเพื่อนไปฉีดกันเยอะเลยนะคะเข็มแรกกันเขามีหมอคนนึงบอกว่าปกปิดวิธีอาการเสียชีวิตของคนด้วยนี่
ต้องดูแลแหละ ใช่ครับ อืม
ว่าจริงๆเสียชีวิตกันเยอะเลยจริงไหม
ครับ ยังไม่รู้เดี๋ยวดูข้อมูลก่อน
แล้วพอพี่สงสัยพี่อ่านตามข่าวนะคะ
แต่เห็น ไม่คือเมื่อวานเนี้ยคือข้อมูลเหล่านี้มีคนพูดกันถกเถียงใน Twitter เยอะมากซึ่งนะฮะไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันจะมาพูดกันเลยก็ไม่ได้จะบอกเฮ้ยเขาพูดกันแบบก็ไม่ได้แต่ไปขอดูข้อมูลก่อนแล้วกัน
ฮะ เขาบอกว่าเขาก็ขอบอกว่าขอเปิดข้อมูลจริงว่าตกลงเนี่ยติดกันเท่าไหร่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่
ครับ
3,000
อืม
อาจจะมากกว่านั้นด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยมันติดกันแค่นี้มันดูเหมือนกักข้อมูลอ่ะ
ใช่ ครับ
อันนี้ตามข่าวนะคะดิฉันอ่านตามข่าวมาเลยนะคะ
อ่า ครับ
ก็จะติดกันเท่าไหร่ก็ไม่มีผลแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคนไทยก็ต้องลำบากต่อไปทุกวันนี้ก็ไม่มีจะกินกันอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม เอ้ยแต่เห็นมาเลเซียประกาศว่าทะลุหมื่นนะ2 วันก่อนนะคุณแม่
มันติดอยู่แล้ว
เออ
เขาติดอยู่แล้วเขาติดมาหนักตั้งนานแล้ว
อ่ะแล้วทำไมเห็นมีโค้งข่าวเลย
ปิดไง
อ๋ออ่ะแล้วทำไมว่ารอบนี้เปิดแล้วล่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ามีวัคซีนใช่ไหม
ไม่ใช่
หรือว่าจะไปเอาวัคซีนจากอเมริกา
คุมไม่อยู่แล้ว
เออ
สาธารณสุขล่มแล้ว
เออ
เหมือนอินเดียแล้ว
พูดดังๆสิแม่เดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
เธออย่าลืมสิว่าประเทศไทยเราคนไทยเป็นคนที่เสพข่าวโซเชียล
เออฮะ
คนไทยกลัว
ครับ
คนไทยใส่แมส
อย่างนั้นไป
ใครไม่ใส่แมสนี่คนไทยมองเหยียดเลยนะ
อืมกลัวเลย
มองเหยียดเกลียดเลยนะ
เกลียดด้วย
แต่ประเทศเขาเราต้องเข้าใจนะครับประเทศเขาเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่เป็นมุสลิม
ครับ ครับผม
มันก็จะมีโอกาสที่จะต้องเสี่ยงในการติดเชื้อกันสูง
เอาง่ายคือ social distancing ยังยากมาก
ถูกต้องค่ะคนไทยเนี่ยอ่ะช่วงนี้งดใส่บาตรนะคนไทยงดไหมงด
ครับ งด
คนไทยงดนะครับเพราะคนไทยเนี่ยเสพโซเชียลกันแล้วก็
เออ
จะบอกว่าคนไทยโง่พี่บอกเลยนะคนไทยไม่โง่นะคะ
ครับ
คนไทยฉลาดมาก
อืม
รู้แม้กระทั่งตัวไอ้วัคซีนที่จะต้องไปฉีดเนี่ยเป็นตัวไหนตัวไหนผลิตจากที่ไหนคนไทยรู้หมดนะ
ครับ
ผลิตจากที่ไหนได้มาตรฐานหรือเปล่าฉีดแล้วจะเป็นอะไรฉีดแล้วจะเป็นยังไงคนเฒ่าคนแก่รู้หมดเพราะลูกหลานเขาสอนหมด
อืม
แล้วเด็กเดี๋ยวนี้เก่งมากพี่บอกเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะติดแบบเยอะแยะมหาศาลเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีน้อย
อือฮึ
โดยเฉพาะข้อมูลของคนไทยที่เขาเสพมันมีหลายช่องทางแล้วเอามาสังเคราะห์กันเป็นข้อมูลที่ก็เรียกว่าทำให้เราเนี่ยป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดเลยนะฮะที่มันไปติดกันหนักๆเนี่ยตอนนี้ที่มันหนักๆเนี่ย
ครับ
มันติดจากแรงงานต่างด้าว
อืม
เนี่ยแจ้งวัฒนะเนี่ย
อืม ตรงหลักสี่ไป
นะคะแล้วก็ความอาจจะแบบว่าสะเพร่าเผลอเลอแค่นั้นแหละค่ะคลัสเตอร์ใหญ่ๆนั่นแหละค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะให้ติดแบบหนักแบบต่างประเทศเลยยาก
ครับ อืม นี่ล่าสุดมีคลัสเตอร์ใหญ่ที่สมุทรปราการแล้วนะเมื่อเช้าลงข่าวแล้ว
สมุทรปราการที่จระเข้เหรอ
ไม่ใช่ฟาร์มจระเข้
จระเข้จะติดโควิดไหม
ว่า สัตว์ก็ติดได้คุณแม่
จระเข้จะติดไหมอะ
จระเข้ไม่รู้อ่ะ
อยากรู้ว่าจระเข้ติดไหม
สัตว์มีไม่แม่ไม่ใช่แค่จระเข้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตมันติดโควิดได้หมดเลย
กระเทยก็ต้องติดเพราะกระเทยคือสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเอง
แล้วแม่ติดไหม
แม่ไม่ติด
แม่ไม่ติดโควิด
แม่เป็นตุ๊ด
แล้วแม่ติดอะไร
โควิดมันกลัวตุ๊ด
อ้าวเป็นตุ๊ดเหรอสรุปเป็นตุ๊ดเหรอ
โควิดสายพันธุ์ตุ๊ด
แม่สรุปว่าเป็นตุ๊ดเหรอวันนั้นบอกเป็นทอม
เป็นทั้งสองเพศ
เป็นทั้งสองเพศเป็นไส้เดือนเหรอ
เป็นสองเพศเป็นไส้เดือน
<laughs> แล้วผสมพันธุ์ด้วยตัวเอง
หยุดจับจ้วง
<laughs>
หยุดจับจ้วงเกย์สาวที่เป็นรุก
อ๋อ
แล้วโอมเป็นอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
โอมเป็นอะไรอ่ะ
เป็นผู้ชายครับ ในข้างในขำเลยอะข้างในขำเลย
บอกเขาไม่เชื่อกูยังไม่เชื่อมึงเลยมึงเป็นผู้ชายอ่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหม
ไม่เชื่อหรอก
โอมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับ
อ๋อโอมมีแฟนเป็นผู้หญิงแต่กลางคืนเนี่ยโอมกินผู้ชาย
พักเบรกเหรอเอานี่
แล้วข้างบ้านที่ไปได้มาวันก่อนเป็นไงบ้าง
อุ้ยแม่ก็ตุเต้าข่าวอีกแล้ว
นี่แฟนเธอเขาเข้ามาหาฉันนะ
ใครอีกอะ
เขาเข้ามาหาเดี๋ยวฉันจะส่งให้เธอดูเขาบอกพี่เต๋าจัดอีโอมหนักๆหน่อยครับ
ชื่ออะไร เหรอ
เขาถ่ายรูปคู่กับเธอที่เป็นรูปจูบปากกันอ่ะ
โอ้ยมีไม่มี
จริงลัน เขาบอกพี่เต๋าครับอีเนี่ยมันอดัดจริตมากเลยครับเหมือนมันแอปเหลือเกินครับ
รู้แล้วว่าใครเพื่อนสาว
ใคร นั้นกระเทยเหรอ
เป็น
บอกให้มันเลิกเป็น
<laughs> แม่บอกสิชื่อมีกรอบ
ชื่ออะไรนะ
มีกรอบ
อีมีกรอบมึงเลิกเป็นเถอะถ้ามึงเป็นกูจะเลิกเป็น เสียสถาบันมากกูนึกว่านักมวย กูนึกว่านักมวยโอ้ตายห่าแล้วชื่อหมีกรอบ
นี่เขาเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วนะเป็นส้มหวาน
ส้มหวานอีกแล้วกูขอให้มึงเป็นเบาหวาน เอาคุณผู้ชมป้องกันนะคะเอาง่ายๆเบสิกกันก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับ
ครับ
การป้องกันโควิดนะด้วยอาร์เมอร์เอครับ
ครับผมวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะซื้อ อาร์เอขนาด 60 ml 1 ขวดเนี่ยนะครับอยู่ที่ราคานะฮะ499 บาทนะฮะแต่ถ้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมอยากจะซื้อในขนาดนะครับ250 ml 1 ขวดเนี่ยเราขายอยู่ที่ 1,650 บาทนะฮะและแน่นอนว่าใครไม่ได้อยากซื้อ 1 ขวดไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับโปรเทใจคืนสุขนะครับซื้อ RMA ขนาด 60 ml 3 ขวดราคาพิเศษเพียง 1,200 บาทนะครับและเราจะแถมแท่ง refill ฟรีๆไปอีก 3 แท่งด้วยกันส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับซื้อ RMA ขนาด 250 ml เนี่ย3ขวดราคาเดิมอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะฮะเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 3,999 บาทเท่านั้นนะฮะและเราแถมแท่ง refill ไป 3 แท่งแถมไปอีกกับ 60 ml อีก 2 ขวดฟรีๆเลยนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ Armor 8นะครับ 020263856 บอกอีกรอบครับ 020263856 กับ Armor 8ที่อยู่ด้านหน้านี้นะจ๊ะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ